เดี๋ยววันนี้เราจะไปสามร้านใช่ไหมที่เป็นสามชาติที่เป็นร้านขายไก่ทอด
อืม
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี
ของอเมริกาโปโลแคมโปโรของสเปนเจลลี่บีฟิลิปปินส์
เจลลี่บี เนี่ยมันคุ้นเคยมากเลย อันบีแตกต่างสุดนี่เป็นไงบ้าง
มันเหมือนกันเลยว่า
อันที่มึงชิมอันแรกอะ
คือเจลลี่บีอ่ะไอ้เหี้ย
เจลลี่บี
มึงเลือกยัง
เลือกว่า
ว่า มึงจะประสบความสำเร็จตอนที่มึงใกล้หมดแรงกับ มึงใช้ชีวิตแบบธรรมดาแบบไม่ได้หวือหวามากแล้วก็ไม่ได้ลำบากมาก ไปตลอดชีวิตอะมึงจะเลือกแบบไหน
ไม่เลือกอะ ทำไมต้องเลือก
กูสมมุติให้มึงเลือกไง
ไม่คือมันชอบแบบ มีโค้ช life coach อะ
สมมุติ
จริง คือจะพูดให้ฟังว่าแบบว่าอ่ะทำไมเราต้องเลือกวะ กูก็ใช้ชีวิตแบบ ที่มี
กูเข้าใจแต่สมมุติแบบเปิดคลิปอ่ะเฮ้ย
<laughs> ทำไม
เค เอฟ ซี ผู้พันแซนเดอร์เขาประสบความสำเร็จตอนแก่ไง
อ่ะ
เขาก็เลยแบบเฮ้ยแต่ประสบความสำเร็จตอนแก่ตอนที่มึงไม่ค่อยมีแรงอย่างเงี้ยกับการที่มึงเนี่ย
อ่ะแล้วไง
มีแรงอยู่แต่ใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่ได้ลำบากมากไม่ได้หวือหวามากมึงจะเลือกอะไร
อ่ะ ชีวิตกูชอบความ balance อะ
โอเคงั้นมึงเลือกอันแรกใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs>
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสามร้านใช่ไหมที่เป็นสามชาติที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านขายไก่ทอดที่เป็นเหมือนฟาสต์ฟู้ด
อืม อืม
ก็มี Jollibee ซึ่ง Jollibee เนี่ยเป็นของฟิลิปปินส์มั้ย
น่าจะเป็นของฟิลิปปินส์
แล้วก็มีเอ่อเค
เคเอฟซีของอเมริกา
เอฟซีเป็นของอเมริกา แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เป็นของ คือ originally อ่ะร้านเนี้ยมันเกิดขึ้นที่สเปนก่อนเว้ย
นะ
โปโลแคมโปโล
นี่คือชื่อเขาเหรอ
ชื่อเขาโปโลแปลว่านี่แปลว่าไก่
อ่า
เอลโปโลโลโก
แล้วทำไมเราต้องรีวิวไก่ทอดอ่ะ
เราอยากรู้ไง
ว่า
ว่าไก่ทอดร้านไหนอ่ะอร่อยสุดในโลกเนี้ยกูรู้สึกว่าประเทศไทยเรายังไม่มีร้านขายไก่ทอดที่มันเป็นแบบแบรนช์ใหญ่ๆทั่วโลกอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
เค เอฟ ซี ที่อเมริกาไม่อร่อยเท่า เค เอฟ ซี ที่ไทย อันเนี้ยรับประกัน
อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน
ทำไมไม่รู้แต่แมคโดนัลล์ไทยกับแมคโดนัลล์อเมริกาแม่งเหมือนกันแต่ เค เอฟ ซี แม่งไม่เหมือนเว้ย
แล้วก็เมนูไม่เหมือนกันด้วย
เมนูไม่เหมือนเออเนี่ยใช่ไม่มีไก่แซ่บ
อืม อืมก่อนที่มึงจะจะรีวิวอ่ะ
จะรีวิวแบบไม่แอร์
มึงชอบแบรนด์ไหนมากที่สุด
เอ่อจอลลี่บี
จอลลี่บีไก่ทอดของจอลลี่บี
ใช่
เดี๋ยววันเนี้ยถ้าเราไปรีวิวอ่ะ เราจะปิดตาเพื่อไม่ให้มึงลำเอียงเว้ย
อ่าได้
แล้วแล้วมึงจะให้คะแนนหนึ่งสองสามว่าอ่ะใครอันดับหนึ่งใครอันดับสองใครอันดับสาม
ได้ แต่เราต้องบอกก่อนนะว่าในอเมริกาเนี่ยมีไก่ทอดอีกหลายยี่ห้อเลย
อืม
แบบ ที่กูชอบที่สุดเลยมันเรียกเรียกว่า
อ่า
Church Chicken หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่า
เออแต่มันหากินยากมันไม่ค่อยมีในเมืองมันต้องออกไปนอกเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นโลโก้ไว้ให้เผื่อใครอยากไปกิน
ใช่ แล้วก็มีป๊อปอายอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นของอเมริกา
อ่ามีป๊อปอายก็มี
ซึ่งเราไม่ได้อยากรีวิวแบบอเมริกาล้วนไง
อ่า
เดี๋ยววันไหนคลิปแบบ เอ้ย คลิปนี้กระแสดีๆ เราอาจจะมารีวิวไก่ทอดของอเมริกาล้วน
อืมใช่แล้วก็มีเบอร์เกอร์เราอยากจะรีวิวเบอร์เกอร์พิซซ่าแล้วก็เฟรนช์ฟรายยังมีอีกหลายแบบ
ใช่เบอร์เกอร์
ถึงแล้ว ได้แล้วครับ
สามชิ้นเท่าไหร่หรอวะ
เท่าไหร่
สิบเหรียญสามร้อยห้าสิบ
โอเค
ชิ้นละร้อยอ่ะ
ชิ้นละร้อย
ชิ้นละร้อยอ่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยอ่ะ
อ้าวแต่ถ้าเทียบกับค่าครองชีพนี่ถือว่าถูกนะเว้ย
โอเค เอา fun fact ว่า เค เอฟซี
เออ
มีกี่สาขาในโลกนี้
อ่ะ
สองหมื่นห้าพัน สาขา
โหย
ในโลกนี้ แล้วก็โปโลแคมเบโลอ่ะ มีทั้งหมดเกือบ
อืม
สี่ร้อย สาขาในโลกนี้ แล้วก็แบรนด์สุดท้ายที่เราจะไปเนี่ย
เจลลี่บี
Jollibee
ของฟิลิปปินส์
ของฟิลิปปินส์ พันห้าร้อย สาขา
อุ้ยน้อยมากเลย
มีแค่สิบเจ็ด ประเทศ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ทำไมประเทศไทยไม่มี
หาดใหญ่อะ
เออ เอช เอฟ ซี
ยังไงอะ
หาดใหญ่ Fried Chicken
เอ้ยหาดใหญ่ fried chicken
เออ แล้วก็ไปกับหอมเจียวทอดอะไรเงี้ย โอ้โห
เออ
ข้าวเหนียวนะ side order เขาปีเป็น
เออ
mashed potato coleslaw ใช่ไหมเรามีข้าวเหนียวแจ่วบองอะไรเงี้ย
เออเรามีอะไร ข้าวเหนียว
โอ้โห
เออว่ะ
มันกำลังจะมี ให้ทายราคานี้ซื้อสามชิ้นเท่ากัน
ก็ต้องเป็นชิ้นละเหรียญแหละ
ฮะ
ถูกไปเหรอ
ใช่
<laughs> ชิ้นละสองเหรียญชิ้นละหกสิบบาทอะแพงกว่าเค
เท่าเท่ากับเค
เอฟ ซีเท่ากันเหรอ
เอฟ ซี เลยพอๆกัน อันนี้ประมาณเก้าเหรียญ ถูกกว่ากันเหรียญเดียว ชิ้นละสามอ่ะ
ชิ้นละสามเหรียญเหรอ
รู้จักน้ำนี้ปะ
เอาน้ำอะไรปาไปดูหน่อยดิ
โฮชาตะ โฮชาตะ กูโคตรชอบเลย มึงเคยกินปะ
ไม่เคย
โฮชาตะมันเป็นน้ำเหมือนแบบ cinnamon เนี่ย cinnamon and vanilla เหมือนแล้วก็มีแบบข้าวมีอะไรเงี้ย อร่อย มึงเห็นแบบเม็ดเม็ด
ชิมเลยชิมเลย
มึงเห็นเม็ดเม็ดที่มันอยู่ด้านล่างปะ
เป็นเม็ดที่มันอยู่ด้านล่าง
เนี่ยมันหมุนๆอ่ะคืออะไรรู้ปะ
อะไร
ฝุ่น
<laughs> ไอ้สัตว์ หยอกเล่นนะเดี๋ยวเขามาฟ้องนะเอ้ยชิมแล้วมาบอกก่อนดีว่าอร่อยไหม
เชี่ยร้านนี้ไม่อร่อยหรอ
เอ้าไม่อร่อยเหรอ
เออ มันมีที่อร่อยกว่านี้ มันจะมีร้านขายไก่ย่างเว้ยของเม็กซิกันเหมือนกันชื่อ ชื่ออะไรนะเอลโปโลโก้อ่ะ
เอลโปโยโลโก้ปะกูพูดผิดปะ
เออเอลโปโยโลโก้อ่ะอร่อย
เฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยวมันต้องมีสักคลิปหนึ่งที่เรารีวิวไก่ย่างเว้ย
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ไม่ไม่ไก่ย่างต่างๆที่เนี่ย อ่า
อ๋อ มันจะมีสักกี่ร้านวะ
เอาไก่ย่างคนไทยด้วย
มีเหรอ
มีไก่ย่างคนไทยแล้วเอาเอาไก่ย่างของคนที่นี่มาด้วย
โอ้ย
มารีวิวว่าอันไหนเด็ดกว่ากัน
ไก่ย่าง ถ้าไก่ย่างนี่กว่าจะถึงช้าเหมือนกันนะ
ทำไมอะ
เพราะมันย่างไง ถ้าไก่วิ่งกันเร็วอยู่
ไก่ย่างแบบย่างก้าวอะไรเงี้ยเหรอ
จบตั้งแต่กูเดินออกไปแล้ว มึงไม่ต้องมาต่อแล้ว นี่กูมีแอปใหม่
อืม
มันมันไม่ใช่แอป มันเป็นเหมือน Chat จี พี ที เว้ย
อืม
มันเป็น เอ ไอ ที่แบบว่า มึงถามเหี้ยอะไรไปอ่ะ มันจะตอบมาแบบ เดือดจัด กูแบบถามไปว่า vintage shirt คืออะไร
เออ
แม่งคือพูดในนิยามของคนที่พูดเกี่ยวกับ vintage shirt แบบเป๊ะ
แต่เป็น เอ ไอ
เป็น เอ ไอ ตอบ What is Jollibee ใช่ไหม
อ่า
นี่ ดูแม่งตอบมาแบบ เป็นวิกิพีเดียให้มึงอ่านอ่ะ
เออว่ะมาเป็นเรียงความเลย
เออ ไหนกูอ่านให้ฟังกูจะแปลให้
อ่าอ่า
Jollibee เนี่ยก็คือ เป็น chain ร้านอาหารของชาวฟิลิปปิโนก็คือฟิลิปปินส์เป็น
อืม
food chain ที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์มีมากกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วโลก จะดังเรื่องไก่ทอด เบอร์เกอร์ แล้วก็อาหารแบบฟิลิปปินส์ dish
อืม
ที่เช่น palabok palabok ก็คือพวกสปาเกตตี้ซึ่งอร่อยจริง
อืม
แล้วก็มี halo-halo แล้วก็ adobo แล้วถ้ามึงอยากรู้อะไรเกี่ยวกับจีมึงลองถามกูมาดิเดี๋ยวกูตอบให้ได้เลย
อ่าตอนนี้จอลลี่บีเปิดมากี่ปีละก็คือเกิดเกิดขึ้นเมื่อไหร่
How many years Jollibee เนี่ย found in ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในฟิลิปปินส์
อืม
โดยคนที่ชื่อโทนี่แทน ก็แปลว่าตอนนี้เปิดมา สี่สิบแปด ปีละ
อื
เออ
มก็ แบบเลย อะไรวะ
สมัครเปล่า สิบแปด เหรียญต่อชั่วโมง
เออวะ
สมมุติว่าเราทำงานที่ Jollibee แปด ชั่วโมงไอ้เหี้ยร้อยสี่สิบสี่นะเว้ย
เออนี่ก็คือค่าแรงขั้นต่ำไงประมาณสิบหกสิบบาท
เฮ้ยสูงอันนี้สูงกว่าขั้นต่ำ
หรอ สั่งอะไรอืมเท่ากับ
ราคา
เค เอฟ ซี ป่ะ
แพงกว่าหนึ่งเหรียญ
น่ะเห็นไหมกูบอกแล้วว่าแพงกว่า
แต่ว่าอันนี้เขาแถม mashed potato ด้วย กูบอกเขาว่ากูจะขอแค่ chicken อย่างเดียวได้ไหม เขาบอกไม่ได้ มึงต้องเลือกไซส์ บอกกูไม่ใช่คนชอบเลือก
<laughs> เอ๊ะมันคุ้นๆว่าอันเนี้ย
<laughs> เหมือนเปิดคลิป
เหมือนเปิดมาเขาว่าตกชิ้นแล้วเท่าไหร่
ก็เสียสามเหรียญนั่นแหละ
เท่ากับ เค เอฟ ซี ดิ
เท่ากันทุกร้านเลย
เอาสรุปว่าเท่ากันไม่ได้แพงกว่า
เท่าๆกันหมดใช่
อ่า
เยนโดท็อปข้อมูลใหม่ว่ะ
ทำไมวะ
กูเพิ่งคุยกับระบบ เอ ไอ เมื่อกี้ กูก็สงสัยไงว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยทำไมเวลาเราไปร้านในพวก เค เอฟ ซี พวกอะไรอย่างเงี้ย จะต้องมีแคลอรี่บอกให้อะว่า เอ้ย อาหารที่เรากินอันเนี้ยแคลอรี่เท่าไหร่ เอ ไอ มันก็บอกว่าร้านอาหารน่ะที่มีมากกว่า ยี่สิบ สาขา จะต้องบอกจำนวนแคลอรี่เว้ย เพื่อที่จะ inform เหมือนแบบให้คนกินได้รู้ว่า เฮ้ย กินสิ่งที่เรากินไปอ่ะ มันมีแคลอรี่เท่าไหร่
อืม
กฎหมายเนี้ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้ว
อ๋อนี่คือกฎหมายด้วยนะ
เป็นกฎหมาย คือเหมือนแบบว่าอเมริกาแม่งพยายามจะลดคนที่แบบเป็นโรคอ้วนอะไรพวกเนี้ย ด้วยอะไรเงี้ย
อืมเต็มเต็มเลย
เต็มๆเลย
<laughs> อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะอันนี้ไม่ได้บูลลี่
ไม่ได้บูลลี่ ไปอ้วนบนหัวมึงมาละ
<laughs> กูไม่เลือกกูบอกแล้วไง
<laughs> ไม่คนละเรื่องเลยสัสมึงว่าในโลกเนี้ยมีคนอ้วน
<laughs>
คนธรรมดากับคนอ้วนอ่ะอันไหนเยอะกว่ากันมึงว่า
กูว่าไม่ต้องเลือกอ่ะ
ไม่ใช
ว่ามันไม่จำเป็นต้อ่งเลือก
กูอยากรู้
อันไหนมากกว่ากันเนาะ
เออ
คือกูก็ไม่รู้สึกว่าแบบจะอ้วนหรือผอมมัน
<laughs> อีกแล้ว
มันผิดปกติตรงไหนไง
กูแค่อยากรู้ว่าในสายตามึงว่าเนี่ย มึงเดินตามท้องตลาดทั่วไปหรือในร้านเนี้ยจำนวนคนอ้วนหรือคนผอมเยอะกว่ากัน
เออเออ อย่างอ่ะอย่างสมมุตินะอ่ะมึงก็อาจจะดูอ้วน
อ่า
กูก็อาจจะดูผอม
อ่า
มันก็เท่าเท่ากันมันมันเลือกไม่ได้
กูกูคุยกับ เอไอ กูคุยกับ เอ ไอ ด้วยมึงไม่ต้องคุยกับกู เดี๋ยวกูลองถาม เอไอดู
ต่อ ต่อไปทำคลิปกับ เอ ไอ
เออ กูคุยกับ เอ ไอ ด้วยว่ะ
<laughs>
ไอสัตว์กูเป็นคนส่วนน้อยว่ะ มันบอกว่าจาก Health Organization น่ะของโลกเนี้ย คนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ย มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วในปี สองพันสิบหก อ่ะ มีเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
หมายความว่าคนผอมเยอะกว่าคนอ้วนเนาะ
คน คนผอมเยอะกว่าคนอ้วนในโลกนี้นะ
อ่าโอเคอันนี้กูรู้เพื่ออะไรกูถาม
ไม่รู้กูอยากรู้
ไอสัตว์เอ้ยกู
กูคุย เอ ไอ แล้วกูสนุก
หิวข้าวเนี่ยอยากแดกไก่เนี่ยมึงกูต้องรู้ไหมเนี่ยไอสัตว์
บอกเสร็จต้องนานแล้วไอ้สัส
อ้าวเหรอ
จะโฆษณาอะไรไหมวันเนี้ยช็อปหน้ามาไหม
ได้นะ
ส่งไก่กลับประเทศไทย
<laughs> ใครอยากกินไก่จอลลี่บี
แอดไปที่ช็อปหน้ามาได้มีทั้งไอ
อ่า
จี และ Facebook เราจะรับส่งของจากอเมริกาถึงประเทศไทย
อ่า อ่า
โดยความเร็วประมาณไม่เกินสิบวัน
ไม่ความเร็วแสง
โอ้ยเฮียโดนซูอีกแล้วไอ้สัส
<laughs> ความเร็วแสงเลย
แบบถึงอย่างไวอ่ะสมมติว่าสั่งวันเนี้ยปุ๊บอ่ะ
ไวเลย
เมื่อวานถึง
ถึงแล้วนะ
ถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ล่าสุดมีคนสั่งมาจากดาวพฤหัส
อ่ะ เป็นไง
โอ้ยถึงแล้วอีกวันหนึ่งถึงเลย
อ่า อันนี้โดนฟ้องไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ ไม่ใครเตรียมฟ้องก็ฟ้องมาเลยเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์เลยเวอร์เกินจริงสัตว์อะ
มา กลับมาแล้ว สาม ยี่ห้อไก่ทอดดังของแต่ละประเทศ ประเทศแรก
อ่า
เค เอฟซี
เค เอฟ ซี
ของอเมริกา เคนตักกี้
ประเทศที่สอง
อันนี้โปโลแคมโปโรของสเปน
ประเทศที่สาม
ฟิลิปปินส์
เจลลี่บี
เจลลี่บี
จัดไปนี่ ถ้าเราไม่อยากลำเอียงนะเราต้องปิดตา
อ่า อ่า
เราจะไม่รู้ว่าเรากินไก่อะไรเข้าไปแล้วเดี๋ยวกูจะเป็นคนป้อนมึงถ้ามึงปิดตาถ้ากูปิดตาก็คือเดี๋ยวมึงป้อนกู
โอเค ได้
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้สัมผัสด้วยแล้วเราก็จะรีวิวว่าอันไหนมึงชอบมากที่สุดอันดับหนึ่ง
อ่า
เราก็เรียงลงไปหนึ่งสองสาม
เราจะมาเปรียบเทียบเลย
ใช่ก่อนกินมึงให้อะไรอร่อยสุด
อ่า สำหรับกูเลยนะ
เออในใจมึง
จอลลี่บีของฟิลิปปินส์ของคนเอเชียอยู่แล้ว
อ่ะเรียงลำดับหนึ่งอ่ะ เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี
สอง
อันนี้ที่สาม
อ่ะก็จะเป็นมึงให้ Jollibee หนึ่ง เค เอฟ ซี สอง
อ่า
อันนี้สามอ่ะเหมือนกันกูกับมึงเหมือนกันเลยแต่ทีเนี้ยพอเราปิดตาเราไม่รู้เรื่องแล้วดูดิว่าเราจะให้คะแนนมันเหมือนเดิมอยู่เปล่า
อ่า <laughs> อ่า อ่า
โดยไม่ลำเอียง
ไม่ลำเอียง
มาเดี๋ยวกูปิดตาก่อน
อ่ามองเห็นปะ
สองนิ้ว
อ้าวเฮียรู้ได้ไงเนี่ย
เอาถูกเหรอ
<laughs> ถูกไอ้สัตว์
เอาเหี้ย สามนิ้ว
ถูก
ถูกอีกเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมองเห็นไอ้
เฮ้ยไอ้ สองนิ้ว
เอ้ารู้อีกไอ้สัตว์
ไอ้ เฮ้ยกูมองเห็นได้ไงวะไหนมึงนี่มึงนี่มึงนี่ กี่นิ้ว
แปดสิบแปดสิบสี่นิ้ว
เฮ้ยถูกไอ้สี่
เฮ้ยถูกเลยเฮ้ยเหี้ยโคตรเก่งเลย
ยี่กูทำอย่างเงี้ย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเจ็ดแล้วแล้วแล้ว
ปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
อ๋อโอเค
เฮ้ยถูก
โอ้โหแล้วกูอยากแดกไก่
เอายังเริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มเลย แหมกูได้ยินเสียงเนี่ยมึงหยิบจากกล่องนั้น
เออว่ะ ว่าไหนเป็นของอันนี้อันนี้ของอันนี้นะโอเคกูอยู่ตอนอยู่ตอนนี้อยู่จานกลางหมดแล้วนะ กูซัดนี้ก่อนเลย
เค เอฟ ซี กูได้กิน
อย่าทำเป็นรู้ดี
มึงอย่ามาหลอก กูรู้
อ่ะ กินใกล้ๆเข้าหน่อยนี้ก็ก็เออ น่าจะยังไม่อิ่ม
มึงทำเป็นตลกอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
อันนี้รสชาติดีว่ะ
มึงว่าของอะไร
ไม่ไม่กูอ่ะเป็นคนต้องบอกก่อนกูไม่ชอบอะไรไก่ที่มันเค็มเกินไป
อ่า
ตอนนี้เราไม่ได้รีวิวกับซอส
อ่าใช่กินแบบสดๆเพียว
เข้าใจป่ะ เออแล้วไก่ทอดอ่ะเป็นบางทีมันอาจจะต้องเค็มหน่อยเพื่อแบบเวลามันไปจิ้มกับ ketchup หรือไปจิ้มกับซอสเข้าใจป่ะแต่อันเนี้ยคือกินเปล่าๆ
ๆอ่าอ่าอ่า อ่า
กับชอบ เจลลี่บีป่ะ
อ่าอันนี้คิดว่าเจลบีอ่ะที่คืออันที่มึงชอบที่สุดเลยนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะขอกินไปทั้งสามอันก่อน
อ่าอ่ากินน้ำก่อนจะได้เคลียร์เคลียร์ปากก่อน
อืม อืม
เออ
อ่ะ
อันอันที่สองนะ
อันนี้สองอันนี้สอง
อันนี้อ่ะ
อืม อืม ถ้ากลิ่นนะ
อ่ะกิน
ก็ยังไม่เข้าปากเลยนะแตกต่างจากอันที่แล้วเลย
อ่ะ แตกต่างเลยฮะ
แตกต่างทันทีเลยอันเนี้ยอันนี้สเปน
อันนี้คิด สเปนเลยเหรอ
เอออันนี้กล่องกลาง
เอลโคปโลโคล่ะ
เอออันเนี้ยแม่งคือมีรสชาติของเครื่องเทศของอะไรบางอย่างที่แบบที่เขาหมักไก่อะ
อ๋อ
ตรงหนังไก่อะ
อ่า
อันแรกบางสุด
อ้าว A กับ B อ่ะมึงชอบอันไหนมึงเรียงลำดับมาก่อน
กูว่าอันที่สองกูชอบมากกว่าอัน A ละอันอัน
อ่ะ
B อ่ะชอบมากกว่ากันอัน A
แล้วมึงคิดว่าอัน B อ่ะยี่ห้ออะไร
กูขอกินอันที่สามแล้วเดี๋ยวกูขอตัดสินทีเดียวเลยอืม
อ่ะโอเคได้
แต่รู้ความแตกต่างแล้วตอนเนี้ย
อ่ะอ่ะ
กูรู้ความแตกต่างแล้ว อืม เนี้ยมันคุ้นเคยมากเลย อัน B แตกต่างสุด บอกเลย ไม่รู้ว่าคืออะไร
อ่ะ
แต่อัน B แตกต่างสุดเลย
แตกต่างสุดเลยแต่คือ A กับ
ใช่ A
C นี่เหมือนกันเลยเหรอ
A กับ C คล้ายกัน
จริงเหรอ
A กับ C คล้ายกัน โอเค รู้แล้ว
เยดเดอร์
กูเปลี่ยนใจแล้ว
อ่ะ
ถ้างั้นกูขอเรียงเลยว่าที่หนึ่งอัน B ครับ
ที่หนึ่งอัน B ที่หนึ่งคืออันนี้
ซึ่งผมคิดว่าเป็นสเปน
ที่หนึ่งคือไอ้ท็อปเรียกว่าคิดว่า
เป็นสเปน เพราะว่ารสชาติจัดจ้าน
เป็นสเปน ชอบ
คิดว่าดีสุดชอบ
โปโลแคมโปโลอ่ะมึงคิดว่าอันนี้คือโปโลแคมโปโลอันที่สอง
อืม ใช่อันอันที่สองคือเป็นอัน C ครับ
อันที่สองคืออัน C
อัน C แล้ว A อ่ะ คือ เค เอฟ ซี
A คือ เค เอฟ ซี
คือท้ายสุดแล้ว
อ๋อ
โอ้ ขอโทษแฟนคลับ เค เอฟ ซี เลยนะ แต่คิด
อ่า
คิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเฮียสุด
คือเค เอฟ ซี เฮี้ยสุดเลย โอเคงั้นเปิดตา
อืม ได้ อะไร
อันดับหนึ่งอ่ะ
เออ
อันดับหนึ่งอ่ะที่มึงกินคืออันนี้
ไอ้เหี้ย จริงเหรอ
เออ แล้วที่มึงบอกว่า เค เอฟ ซี เฮี้ยสุดอ่ะคืออร่อยสุด
จริงวะเนี่ย
เออก็อันเนี้ยอันที่สองอันที่สองที่กูให้มึงแดก
เอ้า เอ้ย แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
จริงเหรอวะ
เอาอย่างนี้มึงก็รู้ดิ พอกูรีวิวแล้วไง
ไม่รู้ ไม่รู้กูไม่รู้อ่ะ
มึงไม่รู้นะอ่ะ งั้นเราไปตา เออ
อันนี้ เค เอฟ ซี
ยังไม่ได้แดกเลย
อ๋อ
คนดูจะได้เห็นว่า
โอ้ยเพลท
ว่ากูหยิบจากกล่องไหนไป
เฮีย อืมอันนี้โคตรกรอบเลยอ่ะ
อันนี้คือ อันนี้ให้เดาว่าคืออะไร
อันนี้จอรี่บี
อันนี้ Jollibee นะ
นี่จอรี่บี
อ่าโอเค ต่อไปอันที่สอง ถือว่าชอบไหม Jollibee ถือว่าชอบไหม
มันมันมันพื้นๆกินได้ง่ายๆแบบอร่อย
อ่า โอเค อันที่สองแป๊บ โอเค ปึ๊บ อันนี้เป็นไงบ้าง
มันเหมือนกันเลยวะ เดี๋ยวนะ
อันนี้ถือว่าอร่อยไหม
ก็พื้นๆเหมือนกันเลยอ่ะ
เป็นพื้นเหมือนกันเลยเหรอ
กูว่าอันนี้ เค เอฟ ซี ว่ะ
อ่า อันนี้ เค เอฟ ซี นะโอเค
อืม
อันที่สาม อ่ะ อันนี้
เฮ้ย
อืม
กูชอบอันนี้ที่สุดเลยว่ะ
อันนี้อันนี้ที่สุด
เออ
และอันนี้คืออะไร
หรือว่าอันนี้คือเจลลี่บีวะ
เอา ไอ้สัส ไม่กิ้ว
เอางี้
เอา เอาอย่างงี้
กูเรียงเลย
อ่ะ เรียง เรียง เรียง
กูว่าอันเนี้ยอันสุดท้ายอันอันที่สามอ่ะคือเจลลี่บี
อ่ะ อ่ะ โอเค อ่า แล้วอัน อัน อันแรก อันที่สองอ่ะ
อันแรกเนี่ย
A ที่มึง
อันแรกกูคิดว่าน่าจะเป็น เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี เพราะมึงไม่ชอบรสชาติ
เฉยๆอัน
เฉยๆ แล้วอัน B อ่ะ
B เป็นโปโลแคมโปโลเป็นของสเปน
สเปน อ่า แล้วตอนที่มึงชิมอันครั้งล่าสุดอันที่สามก็คือเป็น Jollibee
เจลลี่บี
งั้นขอให้คะแนนเลยครับ
กูว่า C อ่ะได้ที่หนึ่ง
C ได้ที่หนึ่งที่มึงชิมไปเมื่อกี้คือ Jollibee
ใช่ C ได้ที่หนึ่ง
ที่มึงให้คะแนนก็คือให้ Jollibee
ใช่
อ่า
ส่วนที่สองเนี่ยขอเป็น เค เอฟ ซี
ขอเป็น เค เอฟ ซี ที่ชิมอันแรกเลย
ใช่
A
ใช่
โอเค แล้วสเปนก็เป็นอันที่สามที่ชิมที่ชิมครั้งที่สอง
สามเลย ใช่
โอเค เปิดต้า
ยังไงวะ
<laughs> อันที่มึงชิมอันแรกอะ
คือจะไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยจริงเหรอไอ้สัส
เจลลี่บี และที่มึงชิมอันที่สองอะ
อ่า
ก็คือเจลลี่บี
อ้าวไอ้สัสว่าไม่เหมือนกันเลย
แล้วที่มึงอันที่ชิมอันที่สามที่มึงบอกว่าชอบที่สุดอะ
อ่า
เค เอฟ ซี
จริงเหรอไอ้สัส เค เอฟ ซี อร่อยสุด
มึงยังไม่ได้ชิมอันนี้เลย
อ้าวจริงเหรอไอ้เหี้ยมึงกวนตีนกูทำไมอ่ะ
เออเออ กูสับค่ะ กูอยากให้แบบว่าเออถ้ามึงชิมคนที่สองแล้วอยากให้มันแบบลุ้นๆ
แปลว่ามึงอะกูอะบอกว่า
อ่ะ
เค เอฟ ซี อร่อยสุดนะเว้ย
อันนี้คือของสเปนละอันนี้ชิมแล้วลองรีวิวหน่อย
โอ้โหชัดเลย
อันนี้ชัดสุดเลยเหรอ
คือเครื่องเทศแม่งมาเลยอ่ะ
เหรออืม
เออกลิ่นแม่งมา มันแตกต่างเลยนะโคตรแตกต่าง
อืมงั้นแสดงว่าสิ่งที่เราแม่งบอกว่า เค เอฟ ซี ไม่อร่อยไม่อร่อยพอปิดตาแล้วชิมดันให้คะแนน
เอ้ยแม่ง
เค เอฟ ซี สูงสุดเลย
เออว่ะ
มึงชอบ แบรนด์ไหนมากที่สุด
เอ่อจอลลี่บี
จอลลี่บีไก่ทอดของจอลลี่บี
ใช่
สรุปเลยนะครับก็คือเราสองคนให้คะแนน เค เอฟ ซี สูงสุดเลย
สูงสุดเลยเท่ากัน
ทั้งทั้งที่เราคิดว่าเป็นจอลลี่เป็นจอลลี่บีตอนที่เราให้คะแนน
จอลลี่บีอะไรตัว ใช่ก็ถ้าใครชอบคลิปที่เรามารีวิวร้านอาหารแบบนี้ในอเมริกานะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าอยากให้เราลองไปกินร้านอะไรแบบไหนที่มันเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดตาชิมแบบไม่
อืม อืม
bias เขาเรียกไม่
อืม
bias เรียกว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ต้องไม่ลำเอียงไม่อคติด้วย
ไม่ลำเอียง ไม่อคติเพราะเราอคติมาตลอดว่าจอลลี่บีแม่งอร่อย
อืม ใช่แล้ว
เค เอฟ ซี แม่งห่วย
คลิปนี้ได้สรุปแล้วว่าถ้าเราปิดตา เราอาจจะไปชมอันที่เราคิดว่ามันไม่อร่อย
เออ
และให้คะแนนมันสูงสุดก็ได้
ไอ้เหี้ย
เราอาจจะไปรีวิวต่อไปอาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าไอศครีมอะไรก็ได้หมดนะคอมเมนต์กันเข้ามาอยากให้เราไปลองอะไรตรงไหนเออแล้วก็เสื้อเปื่อยด้วยวันนี้ที่ใส่มายังขายอยู่นะตอนนี้
อ่าใช่ นั่นแหละครับกด เหลือสองไซส์ละ
เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับ
เหลือน้อยแล้วด้วย
ใช่ครับฝากไปสั่งกันด้วยที่ ไลน์ at boring shirt เป็น limited edition นะครับมีจำนวนจำกัดไปดีกว่า
ครับผม
You know
จบคลิปไป
จบคลิปนี้
it's all
เจอกันใหม่ครับผม
in your head. Being sad doesn't make you smart.
กูหาตอนที่มึงพูดแล้วแบบว่านี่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  ไอ้สัตว์จอลลี่บีเฉยชมชมใหญ่เลยชมใหญ่เลย
High, high, higher than the rain. Far from all the voices telling us we can't. High, high, higher than the pain. We can.